มาเชียร์เพื่อนมาดูเพื่อนแข่งขันกีฬา พื้นที่ดังกล่าวในวันนี้ของโรงเรียนรามของเรา ก็เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬาชกมวยสากล สมัครเล่นและมวยไทยอาชีพ
เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สุรินทร์ ขอเรียนเชิญค่ะ
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ธันวาคมนะมวยในงานช้าง กรรมการท่านอาจารย์พัญญาสายรัตน์อาจารย์ป๋องให้สัญญาณเริ่มแข่งขันยกที่หนึ่ง แดงนี่ก็ชื่อดีมากเลยนะแดงเขาชื่อเด็กชายไข่ปู หมีไข่ปู ชื่ออะไรเหล่าชื่อไข่ปู เอาละน้ำเงินก็ชื่อสุภเลิก เป็นนักชกจากนาดีพิยาอีกหนึ่งคนนาดีพิยาได้มาได้มาแล้วหนึ่งเหรียญ ดูครับลุ้นเหรียญสองเมื่อวานก็ได้เช่นกันนาดีพิยา วันนี้ก็ได้แล้วหนึ่ง เอาละเอาละแดงก็เดินเดินครับประเภทมะขามข้อเดียว โอ้อ่าหุ่นเหมือนน้องเอาเลยครับ พยายามจะเดินโจ้งขวาทิ้งซ้ายนำครับอัปคัตนี่ฮะหมัดหมัดฮุบหมัดอัปคัตมีหมัดแยบโอ้โห ไข่ปูครับ ไข่ปูต้นน้ำเพชรแดงสุภเลิกของจันน้ำเงิน รุ่นแบนตัมเวทห้าสิบหกกิโลกรัม โอ้ นาดีวิทยาครับรอดักครับท่านบริการต้นบอลสระแก้ววันนี้ท่านมาเชียร์ด้วย ลุ้นเหลือเกินนาดีวิทยาก็มีเวทีมวยเป็นของโรงเรียนด้วยเช่นกัน เอาละเอาละ เดินเข้ามาเดินเข้าไป ยังต่อยไม่ถึงครับไข่ปู สุภเลิกน้ำเงินนี่ก็ถอยกันเชียงถอยถอยแล้วเย็บเย็บแล้ววน เย็บแล้ววนโอ้ต่อยขวาพร้อมกัน แต่ในไข่ปูก็ต่อยขวาได้เหมือนกันแม่ฮุบซ้าย เป็นยังไงกรรมการ อะไรตกเหลา โอ้ฟันยาง เอานวมเอานวมลง เอานวม แขนแขนแนบลำตัวครับลูก ไข่ปู ยกหนึ่งอยู่นะครับ เอาละเอาเริ่มได้มาแล้วไข่ปู สุรินทร์ภักดีเดินเข้าไป นาดีวิทยารอดักครับนาดีวิทยาเนี่ยโอ้ ก็จะฝากไว้ก่อนหมดยก หมดยกครับหมดยกครับ วันนี้มาอีกสองท่านทีเดียวครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย คณะกรรมการจัดการแข่งขันวันนี้ขอต้อนรับอีกสองท่านผู้ในการโรงเรียน ผู้บริการนะครับ พัฒนาพงษ์มงประโคนโรงเรียนท่าทยาท่าสว่างวิทยา และท่านผู้บริการนิยมสุขทองผู้บริการโรงเรียนกุดประไทยประชาสาร ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ และอีกท่านหนึ่งครับท่านผอจิตรกรผมงามเรียนตั้งใจวิทยาคม ครับขอบคุณมากครับ ก็จะทยอยแนะนำ ในอดีตท่านผอชนะศึกจินดาศรีท่านก็ อยู่ที่โรงเรียนตั้งใจวิทยาคมเช่นกัน ก่อนที่ท่านจะย้ายมาอยู่ที่นี่ โรงเรียน รามวิทยารัฐมังคลาภิเษกขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับเจ้าภาพของเราวันนี้
พี่เลี้ยงออก กับก็อีกท่านหนึ่งเพิ่งเดินทางมาถึงขอต้อนรับนายสัญญาแอ่งสุขผู้อำนวยการโรงเรียนวันเจริญครับมาถึงแล้วครับเสียงปรบมือดังต้อนรับท่านหน่อยครับ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการครับ
พอผมเอง พอพอ คุณสาโรจน์ทองประดับ ขอไปครับพอครับมองไม่เห็นนะฮะครับพอสัญญา ยกที่สองครับ ทางด้านสุรินทร์ภักดีพยายามจะเดินเข้าไป ช่วงชกสั้นกว่าต้องพยายามเข้าไปชิดตัวให้ถึงตัวครับอยู่ห่างนี่ก็ จะเป็นเยี่ยมหมัดของฝั่งน้ำเงิน ของนาดีวิยานี่
โอ้
พยายามชกแล้วก็กระเชียงออก สุรินทร์ภักดีก็พยายามจะเดินครับเดินท้าชนเลยครับ ประเภทตี้ร่างหม้อต้อไม่เป็นไรครับเดินหน้าอย่างเดียวเกียร์ถอยไม่ได้เอามาครับ
ครับ
เอาเกียร์เดินอย่างเดียวเกียร์ถอยถอดเอาไว้ก่อนที่โรงเรียน
มอง เหมือนแชมป์โลกป้องกันแชมป์สมัยหนึ่งนะ
เอาละ
สดจิตรดากับกาเบรียลเบอร์นั่นก็จะลักษณะนี้นะครับ เตี้ยมะขามข้อเดียวกับสูงโปร่ง
หุ่น ครับน้องเอา
ก็จะเห็นเห็นนะครับ
น้องเฮาก็หุ่นคล้ายๆกันนี้เลยครับโอ้
เหมือนกันครับเหมือนกันกับมุมแดงครับทางด้านไข่ปูเหมือนกันเลยครับ
ดักต่อยครับน้ำเงินครับ นาดีวิยา พยายามหมัดซ้ายนำตามด้วยหมัดขวาแต่หน้าของสิริภักดีก็พยายามรัวหมัดครับโอ
อ้าวอ้าว
้เบียดครับพยายามเบียดครับตอนนี้ยังหมดนะสาวนาดีวิทยาตั้มหมดไม่ได้ครับสิริภักดีนี่โอ้ยิ่งชกยิ่งแรงครับ ยิ่งชกยิ่งแรง ความเตี้ยไม่เป็นอุปสรรคครับส่วนสูงนี่ครับดักหมัดมานี่เอาโอ้ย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 กรรมการนะฮะว่าอย่างไรเตือนเล็กน้อยแต่น้ำเงิน เอาละต่อยโดนไหมหมัดหมัดเริ่มเริ่มได้บ้างแล้วสิริภักดี เกมเริ่มดีขึ้นครับสิริภักดี นาดีวิทยาเนี่ยรู้สึกจะเปี้ยเปี้ยไปครับโดนหมัดเอาละเอาละ
อ้าวอย่าหมดนะ อย่าหมดถ้าหมดแล้วยุ่งนะ
เฮ้ยสู้แล้วเฮ้ยสู้แล้ว อ้าวต่อยต่อยขึ้นอ่าแลกกันอ่าโอ้
ยุ่งนะ
สับบักสับบอมเลยครับโดนไม่โดนก็ต่อยไว้ก่อนครับ
ครับ
โดนไม่โดนข้าพเจ้าก็ต่อยไว้ก่อน
ครับ โอ้
อ้าวแยบซ้ายสวยไอ้ยาต่อยขวาครับ
คืนด้วยซ้าย
หน้าสับบัดเหมือนกันสิริภักดี ไข่ปูแดงสุภเลิศน้ำเงิน น้ำเงินนี้ก็นาดีวิทยาไข่ปูสิริภักดีหมดยกที่สอง หมดยกสองครับ หรือเปล่า
อ่ะพี่เลี้ยงออกยกที่สามยกสุดท้าย
<laughs> หายใจด้วยนะ ทีมงานกู้ชีพน้องๆของเราสุดยอดมากเลย ยกที่สามครับ เสร็จการแข่งขัน เสร็จการแข่งขันก็จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัล เอาละเอาละ ยกสามไผเป็นไผยกนี้แหละชี้ชะตา ชี้ชะตาอนาคต ใครจะได้ทองใครจะได้เงินเต็มที่ไปเลย จัดหนักเลยครับจัดหนักไปเลย มีอะไรใส่ให้หมดครับ มีอะไรใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดไปเลยแลกกันมาโอ้ว้าว ต่อยผิดเหลี่ยมผิดจังหวะครับบอกไว้ก่อน โอ้โห วันนี้ต้องขอบคุณนะท่านผู้ในการการกีฬาแห่งประเทศไทยสุรินทร์ ท่านผู้ในการนะครับ พิมประภา พิมประภาพรอันชำนาญขอบพระคุณท่านมากๆเลยที่ท่านให้เกียรติร่วมชม ท่านมาแต่เช้า ใกล้จะถึงแล้วนะครับวัน วันนักกีฬาแห่งชาติ สิบหก ธันวาคม
อ่ะปลายปลายยกแล้วครับปลายปลายยกแล้ว
ท้ายๆแล้วเนาะ ท้ายๆแล้ว เต็มที่ไปเลยนะครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับใครจะได้เหรียญ ใครจะได้เหรียญทองใครจะได้เหรียญเงิน
แต่มันดูสู้ผมได้ ไม่เคยชนะเลยเนี่ย
วันนี้ขอบคุณคณะกรรมการที่ปรึกษานะครับ โดยเฉพาะท่านดรประกอบเจริญพรท่านพรชันเจริญพร ท่านพอใจสิทธิชอบ
หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้า
ยกที่สามครับ
ย เอาละเอาละ มวยคู่นี้ต้องลงเอยกันที่ผลของคะแนน คณะกรรมการผู้ตัดสินทั้งห้าท่านจะลงความเห็นว่าอย่างไร ผู้ชี้ขาดในอาจารย์พยสายรัตน์ ครูชำนาญพิเศษโรงเรียนตามาวิทยา รวบรวมใบคะแนน หลังจากที่กำลังเดินทางเข้ามา ด้วยรถโดยสารปรับอากาศ
เอาอย่างนี้
ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ให้ทายคุณว่าใครชนะ
ใครกันเอ่ย
ผมให้ทายคุณว่าใครชนะ ผลการแข่งขันผู้ชนะแดง เด็กชายไข่ปูตั้มน้ำเพชรจากสุรินทร์ภักดีครับ
เอ๊
โอ้ทายแม่นนะ
ไข่ปูไข่ปูไข่ปู
ครับ
รู้ยัง
ทำไมทายแม่นแท้เหรอ
โอ้
โอ้
หอมจันทร์สังกัดโรงเรียนนาดีวิทยา และรางวัลชนะเลิศเหรียญทองได้แก่เด็กชายไข่ปูต้นน้ำเพชรสังกัดโรงเรียนสุรินทร์ภักดี ขอเรียนเชิญนายจักรพงศ์เจริญพรผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยจิมวิทยาได้ให้เกียรติมอบภาพนะคะบันทึกภาพกับนักกีฬาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครูได้ดี เดี๋ยวมาดูกัน ไหว้ครูให้สวยงามไปเลย มีโอกาส รับสิทธิพิจารณา รางวัลไหว้ครูสวย นี่ เพื่อนคือผ้าเช็ดน้ำตาเวลาเศร้า เพื่อนคือเงาเวลาเหงาไม่ไปไหน เพื่อนคือคนปลอบทุกข์ยามไม่สุขใจ เพื่อนคือใครคนหนึ่งที่หวังดี เพื่อนคือคนช่วยงานไม่ต้องเอ่ย เพื่อนคือคนที่ไม่เคยซ้ำเติ หรือวิ่งหนี เพื่อนคือใครที่คุยสนิทห่างไปหลายปีเพื่อนแพ้แบบนี้หากใครมีคงซึ้งใจ ไหว้ครูจบแล้วเช่นกัน กลอนฝากให้คิด หลังจากไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดมงคลออกแล้วก็สวมอุปกรณ์ป้องกันศีรษะ ภาษาอังกฤษว่า head guard head guard ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องป้องกันศีรษะ โรงเรียนไหนหนอจะได้ทอง โรงเรียนไหนหนอจะได้เงิน โรงเรียนห้วยจีวิทยาขอบคุณท่านผอ.จักรพงษ์เจริญพรประกาศอัดฉีดให้แก่นักมวย มุมแดงด้วยนะ เอาแล้วสิเอา มาแล้ว มาแล้ว หน้าตาหล่อหน้าตาดีชกดีไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เอียงตองตอง เอากดกดล็อกมา แหม ทีไม่ได้ครับทีไม่ชัดเจน กรรมการแยกก่อนครับ แดงนั้นก็นายรังวิทย์สุธรรม โรงเรียนห้วยจีวิทยา น้ำเงินตามลำดับแคลตีโรงเรียนสุรินทร์ภักดี มาแบบมั่นใจครับโอ้น้ำเงินก็มั่นใจครับมาแบบมั่นใจเช่นกัน สำหรับโรงเรียน สุรินทร์ภักดี ขอท่านผู้การเจริญพรสร้อยเกียรติ ท่านผู้การจักรพงษ์เจริญพรผู้การเรียนห้วยจีวิทยาท่านก็นั่งพูดให้กำลังใจครับนักมวยเตรียมน้ำหนักของท่านเช่นกัน นี่โรงแรมเรวิสุธรรมนักชกมุมแดง ยังไม่มาครับคู่นี้ยังไม่มา ถือว่า ฝีไม้ลายมือค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากครับใกล้เคียงกันมาก ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ประสบการณ์ประจำปี ดยกแรกหมดยกที่หนึ่งครับ เราต้องดูอีกสองยกนะครับ หลังจากการแข่งขันคู่นี้เสร็จสิ้นก็จะเป็นการแข่งขันรุ่นไลท์ฟลายเวท พิกัดน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเอ็ดกิโลกรัมชายระหว่างธนกฤษ ยกเดียวครับยกนี้แหละเป็นยกตัดสิน
แดงจ้องแต่ขาเลยแดง มองแต่ขา เออ แดงต่อยแล้วเนี่ย
หมดยกสามนะครับยกสุดท้าย ครับ ถือว่าผลงานดีทั้งคู่ครับคู่นี้ชกกันได้ใกล้เคียงกันมากเลยครับก็ต้องรอดูผลคะแนนจาก ผู้ชี้ขาดเก็บใบคะแนนจากผู้ตัดสินทั้งห้าท่าน
ใครชนะเนี่ย
มีมติเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ชนะอยู่แล้วลุยตลอดไม่ชนะได้ไง
การแข่งขันคู่นี้จะ
ซ้ำเลยค่ะอีกที
เป็นอย่างไรรอติดตามต่อไปสักครู่อดใจรอสักครู่ มาลุ้นกัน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  โอ้หัวใจจะวายกองเชียร์ ทั้งผู้ฝึกสอนและผู้จัดการทีมด้วย อโยสโลอโยเสียว รถผมเคยก็เสียวเว้ยเสียวเว้ย เป็นอย่างไรนั้น ผลมาแล้ว
ผลการแข่งขันผู้ชนะ น้ำเงิน เด็กชายสมบัติโรจี สังกัดโรงเรียนสุรินทร์ภักดี
โอ้ฉิวเฉียดจริงๆครับชนะเนี่ย
ชนะสองคนเลยไข่ปูก็ชนะ
ครับก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับดำประโรจี
คิวก็ชนะ
ในพิธีอันทรงเกียรตินี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบเรียนเชิญนายทศพรสาแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนนาดีวิทยาได้ให้เกียรติมอบ และขอเชิญนายเฉลิมชัยแสงสุขผู้อำนวยการโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลได้ให้เกียรติมอบทุนการศึกษาให้แก่นักกีฬาขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญนายมานะมุตตะกูลผู้ปฏิบัติ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบขอบคุณ นายเฉลิมชัยแสงสุขผู้อำนวยการโรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล